ครับเนี่ยครับ แล้วก็อัดฝั่งโน้นก็เหมือนกัน เพราะว่าอย่าลืมนะว่ารถมัน เป็น รถเราต้องใช้หาเงินครับ พูดกันง่ายๆคือเราต้องดูแลรักษาเราต้องดูแลรักษาแทนเถ้าแก่เรา ก็จะให้เขามาดูแลทุกอย่างมันเป็นไปไม่ได้เราเป็นคนขับถ้าเราไม่ดูก็ เราไม่ดูมันก็พังพอพังเสร็จปั๊บเราก็ซ่อมพอซ่อมเสร็จปั๊บมันก็เสียเวลาเรานี่แหละคือประเด็นหลัก ตัวนี้ก็อัดเหมือนกันครับมันจะมีรูหมดทุกรูนะฮะเดี๋ยว <coughs> ตัวนี้ เนี่ยแล้วเข้าไป อัดไปจนมันเป๊ะข้างบนนู่นน่ะ นี่ผมมุดไปอัดฝั่งนู้นดีกว่าเพราะฝั่งนี้ไม่ถนัด <laughs> นี่ครับเราหมุนล้อ ไอ้ตัวนี้เดี๋ยวผมจะอัดตัวนี้ แต่ตอนนี้มันอัดไม่ได้แต่เราต้องหมุนล้อ ให้เพลาลงมา ประมาณนี้เนี่ยหมุนล้อให้เพลาลงมา มันถึงจะอัดได้นะฮะเพราะเราต้องขึ้นแม่แรง เนี่ย ตัวนี้อัดไป โผล่นี้ก็ไปโผล่หน้า ก็อัดนะ พอครับแค่นี้พอ โอเคนะครับ โอเคนะครับผมขึ้นแม่แรงเรียบร้อยแล้ว นี่ผมกำลังปรับ หารูอัดอยู่ ตัวนี้ หมุนลงมาหมุนล้อไงเนี่ยหมุน ล้อหมุน มันก็จะลงมาเนี่ย เห็นไหมเห็นรูอัดเนี่ยเห็นรูอัดแล้ว เดี๋ยวเราก็จะอัดรูนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะอัดรูนี้ก่อนนะครับ เราใช้ ที่อัด เนี่ยมันจะเห็นไหมฮะเห็นรอยเห็นอะไร เห็น ประมาณนี้ แต่เราจะระบีลวงใส่หน้าแล้วกัน นะฮะ อันอย่างนี้เหมือนกันหมด ทุกอัน เพราะว่าเราใช้งาน เราต้องดูแลหน่อยฮะเรื่องรถเรื่องอะไรพวกนี้อัด
บ้านวัสดุ
อย่างน้อยเดือนละครั้งก็ได้ รถอะ เดือนละครั้งก็โอเคแล้วถ้าเราอย่างไม่ได้ดูแลเลยก็เดือนละครั้ง โอเคนะครับ
บ้านวัสดุถนนพญาจันทร์ 039-324-135 ถึงเลือกอุปกรณ์ตกแต่ง